ลักษณะคนตัวเย็นท้องเย็นท้องอืดดูที่ลิ้น ลิ้นจะมีลักษณะขาวและมีรอยฟันเป็นหยักๆแสดงว่าท้องอืดกระเพาะย่อยไม่ดีมีปัญหาลำไส้มีปัญหาเรื่องกระเพาะดังนั้นเนี่ยลำไส้เย็นนะคะลำไส้เย็นก็ให้งดการทานน้ำเยอะหลังอาหารนะคะทำให้ไฟย่อยมันดีแล้วก็ลดการทานอาหารที่ทำให้ท้องอืดพวกแป้งน้ำตาลต่างๆหรือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่มันย่อยยากที่ใช้ไฟย่อยในการ ย่อยอาหารเยอะหรือพวกน้ำเย็นน้ำแข็งพวกเหล้าพวกเบียร์ค่ะมันจะทำให้คุณท้องอืดนะคะอาหารไม่ย่อยปรับอาหารไปก่อนแล้วก็เพิ่มพวกน้ำขิงน้ำใบกะเพราต้มกินหลังอาหารสักครึ่งแก้วหรือ1แก้วคือท้องมันอุ่นนะคะมันจะช่วยย่อยอาหารอันนี้กรณีลิ้นขาวแล้วก็มีขอบต่อมาลักษณะร้อนชื้นลิ้นขาวด้วยแล้วลิ้นแดงม่วงตัว ถ้าลิ้นแดงม่วงตัวแสดงว่าทั้งร้อนทั้งชื้นมีลักษณะร้อนในและกระเพาะเย็นด้วยเนี่ยเขาฮ้องว่าสันนิบาตคืออาการรุนแรงแก้ในจุดแรกก่อนนะคะคือความร้อนกับความเย็นเนี่ยความร้อนมันจะแห้งกว่าแต่ว่าท้องเนี่ยต้องไม่กินน้ำเยอะนะวิธีง่ายๆถ้ามีแผลในปากนะคะมีลักษณะแผลในปากร้อนในเนี่ยไปหากล้วยดิบมา ตากให้แห้งหรือว่าไปซื้อผงกล้วยดิบก็ได้ที่เขาขายกันทั่วไปนะคะเอาน้ำอุ่นมาใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เอา ผงกล้วยดิบเนาะใส่ลงไปกินเลยก็ได้แต่กินนักก็จะหัวท้องอืดเพราะฉะนั้นลูกค้าอมก่อนให้อมให้หายร้อนในก่อน นะคะหรือว่าใบฝรั่งก็ได้ใบฝรั่งมันจะเป็นยาฝาดเย็นล้างให้สะอาดค่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวดิบๆเลยนะคะ ตัวยาฝาดจากใบฝรั่งมันจะช่วยสมานแผลในปากแล้วทำให้หายร้อนในอมนั่นแหละอมเคี้ยวเคี้ยวอมอมสักประมาณ 3-5 นาทีทำทุกวันค่ะคั้นเป็นน้ำก็ได้เนาะเอาน้ำใส่ลงคอนะคะแต่ไม่ต้องกลืนลงไปเพราะว่าถ้ากินไอเย็นๆเยอะเดี๋ยวท้องมันจะอืดอีกกลั้วที่คอนะคะอมสัก 3-5 นาทีใส่เกลือลงไปเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมันจะทำให้แผลร้อนในปากหายกล้วยดิบมันเป็นยาฝาดเย็นทำให้ปากมันหายร้อนแล้วก็เลี่ยงของเผ็ดจัดนะคะเพราะเผ็ดจัดหรือเครื่องเทศต่างๆเข้าไปมันจะแสบอวัยวะภายในมันจะไปกัดคอมันจะไปกัดปาก ส่วนใหญ่ที่เท่าที่ดูนะคนที่เป็นร้อนในชอบกินน้ำหวาน ผลไม้หวาน พวกชานมชาเขียวมันจะกัดอวัยวะภายในปากมันจะแดงนะคะแล้วก็กินพริกจัดเหมือนกันเครื่องปรุงจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดเนี่ยต้องลดถ้าไม่ลดยังไงก็ไม่หายร้อนในคอจะอักเสบอยู่อย่างนั้นแหละนะคะตามนี้